กราบสวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะฮะผมกับช่องของเซลต้นอีซูซุคนเดิมนะคุณผู้ชมก็วันนี้เดี๋ยวพามาดูต้องบอกว่าเป็นสีที่เงาที่สุดในสีของอีซูซุแล้วผมให้สีนี้เลยแล้วก็เช็ดยากที่สุด <laughs> นะครับผมราคารถคันนี้นะฮะ867,000 บาทนะครับคุณผู้ชมเกรด Z เกรด Z อะไรจะแพงขนาดนี้คันนี้นะ เป็น 4x4 ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูสเปคกันต้องบอกว่า 4x4 เนี่ย เป็นรถรุ่นเดียวเลยนะที่มีเครื่องยนต์ให้เลือกแค่เครื่อง 3,000 นะครับไม่มี 1,900 ให้เลือกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าออปชั่นเขาจะเป็นไงแต่บอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ข้ามเกรดตัว Z ปกติหรือแค่ Highlander ก็คือล้อแม็ก นะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมแหมเงาเงานะเพิ่งเช็ดเสร็จเลย จะไม่รีวิวก็กระไรอยู่อุตส่าห์เช็ดตั้งนานขนาดนี้นะครับ 867,000 บาทนะครับไม่มีสีขาวให้เลือกในเกรดตัวนี้นะฮะราคาตัวนี้ตั้งมาในสี Lucite หรือสี metallic เลยก็คือจะมีสีดำสีส้มสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทาแลมโบนะครับ ไฟหน้านะครับรุ่นนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daylight อยู่ในโคมเดียวกันกระจังหน้าด้านบนสีเทาด้านล่างโครเมียม ไฟเลี้ยวด้านบนไฟตัดหมอกด้านล่างที่สำคัญนะฮะไฟตัดหมอกกับไฟหน้านะครับสองอย่างนี้เป็น LED ทั้งคู่ฉะนั้นเวลากลางคืนที่ท่านเปิดใช้งานในการขับขี่ลำแสงจะเป็นสีขาวนะครับ ในส่วนของตัวล้อนะครับแน่นอนล้อรายนี้ปกติเราจะพบเห็นอยู่ในเจ้าตัว4ประตูเกรด Z ขึ้นไปนะฮะแต่วันนี้นะครับมาอยู่ในเกรด Z ที่เป็น V-Cross 2 ประตูนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนใหม่แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเดิมๆโรงงานให้มาแบบนี้เลยถ้าท่านเลือกซื้อตัว 4x4 แบบนี้นะฮะยาง Bridgestone 265 60 ขอบ 18 เบรกเป็น ABS นะครับเป็นดิสเบรกมีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกเรียบร้อยหมด นะครับ โลโก้ V-Cross นะครับแบบนี้จะติดมาให้เฉพาะรถยนต์ V-Cross ทุกรุ่นที่เป็น cab หรือ 4 ประตู ที่ฉีดน้ำฝนนะครับจะอยู่ในตัวก้านปัดเลยเป็น built-in อยู่ในตัวเดียวกันนะครับส่วนสีต่างๆตามที่เห็นเลยครับคุณผู้ชมด้านบนนะครับเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับส่วนด้านล่างพื้นผิววัสดุสีดำแล้วดู ความเงางาม นะฮะความเงางามนะฮะคุณผู้ชมต้องบอกว่าสีดำเนี่ยเป็นสีที่เงามากๆเงาฉ่ำที่สุดแล้วนะฮะจากในบรรดาทุกๆสีที่มีวางจำหน่าย บันไดข้างครับผมมีมาให้เรียบร้อยนะครับของแท้จากโรงงานไม่ได้ติดข้างนอกไม่ได้ไปติดที่ร้านประดับยนต์นะครับของโรงงานอีซูซุเอง จานรองมือเปิดครับเป็นชุบโครเมียมครับเพื่อให้เข้ากับตัวมือเปิดประตู กันศาสตร์ติดให้เรียบร้อยนะครับสีดำนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังแคปนะครับเราให้เป็นชุดไปเลยไม่ได้ติดแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับเราติดให้เป็นชุดนะ ล้อหลังนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นดัมเบรกนะครับไม่ได้เป็นดิสเบรกเหมือนด้านหน้านะครับคุณผู้ชมแต่เรื่องของการเบรกเนี่ยมั่นใจได้อย่างแน่นอนนะครับยางหลังก็เบอร์เดียวกับด้านหน้าเลย กระจกไล่ฝ้านะครับมีมาให้เรียบร้อยไฟเบรกดวงที่3มีมาให้เรียบร้อย นะครับสติกเกอร์ 4x4 Diff Lock นะครับจะมีติดเฉพาะ 4x4 เช่นเดียวกันนะครับรุ่นปกติไม่มีแต่ถ้าอยากเอารุ่นปกติอยากใส่เท่ๆนะครับสั่งซื้อสติกเกอร์ผ่านทางศูนย์ได้ ดูความเงาครับ โอ้โห เงางามจริงๆนะสีดำ ไฟเบรกนะครับเป็น LED นะครับหลอดไฟถอยหลอดไฟเลี้ยว กันชนท้ายนะครับเป็นกันชน built-in นะครับกับตัวรถมาเลยนะครับเป็นกันชนที่เหยียบได้2 step นะฮะคุณผู้ชมก้าวที่1ก้าวที่2แล้วก็ข้ามขึ้นหลังกระบะนะครับแบบนี้นะจะทำให้เราก้าวขึ้นได้อย่างง่ายดายนะครับถ้ากันชนท้ายที่มีลักษณะแบบนี้นะฮะ กล้องมองถอยหลังนะครับ built-in อยู่กับตัวมือเปิดประตูด้านหลังเลยนะครับติดมาอยู่แบบเดียวกันทำให้ทุกคนจะสังเกตเห็นว่า ไม่มาอยู่ตรงนี้นะครับท่านั้นการดูแลการทำความสะอาดความปลอดภัยนะครับ ในการที่จะไปโดนมันเนี่ยโอกาสจะน้อยนะครับแบบนี้ก็เรียบเนียนสวยดี ช่วงล่างนะครับของตัว V-Cross ตัวนี้นี่จะเป็นแหนบอยู่บนเพลา มีแหนบ3แผ่น นะมีแหนบ3แผ่นนะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจว่าถ้าออกรถไปแล้วเอ๊ะแหนบทำไมมันหายไปไหนเหลือแค่นี้จริงๆจากโรงงานมาตอนนี้เหลือแค่3แผ่นนะสำหรับตัวยกสูง ยางอะไหล่นะครับเป็นกระทะนะไม่ได้เป็นล้อแม็กนะครับ นี่ สวยงามครับตัว Z นี่ต้องบอกว่า ดูพอใส่แม็กขอบ18ในตัวแคปแบบนี้แล้วดูรถแบบสูงขึ้นแล้วก็แบบดูสง่าขึ้นเยอะเลยนะ นี่ภายใน ส่วนสำคัญ นะครับสำหรับภายในนะ นี่คุณผู้ชมดู แผงประตู น่าใช้งานมากครับผม บุนุ่มหุ้มหนังมาให้หมดเดินด้ายสีขาวมาให้กระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้าปรับมองข้างไฟฟ้าที่วางขวดน้ำ1ลิตรนะฮะเรียบร้อยที่สำคัญรุ่นนี้จะมีสัญญาณกันขโมยมาให้นะครับจากโรงงานเลย ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังคู่แม็ก นะครับซึ่งต้องบอกว่าเบาะหนังทุกรุ่นของ อีซูซุนะถ้าไม่ใช่รถตอนเดียวนะถ้าเป็นตั้งแต่แคปขึ้นไปเนี่ยจะเป็นเบาะหนังคู่แม็กแล้วนะครับสำหรับตัวปี 2022 ลายเบาะหนังก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ สวยงามนะตัวเบาะตัวนี้นะครับสามารถเลื่อนหน้าถอยหลังยกขึ้นยกลงแล้วก็ปรับเอนพนักพิงได้ ออปชันในการใช้งานนะครับไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ มีระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีมาให้ นะครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะมี cruise control เอาไว้ล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกล รู้สึกเมื่อยล้านะครับในการที่เราต้องเหยียบคันเร่งตลอดเวลาก็ใช้ cruise control ไปเลยล็อกความเร็วกันยาวๆไปเลยนะฮะ นี่ครับวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะฮะหน้าจอ7นิ้วนะครับพร้อมกล้องมองถอยหลังที่ผมพาไปดูเมื่อท้ายรถเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็แอร์นะครับเป็นปุ่มหมุนทั้งหมดนะครับนี่ส่วนปุ่มหมุนในการเข้าระบบขับเคลื่อนนะครับจะมีทั้งหมด3โหมดนะมี 2H 4H 4L นะครับก็สามารถปรับได้ใช้งานได้หมดทุกโหมดนะฮะ มีปุ่มช่วยลงเขามาให้นะครับแล้วก็เป็นรูปล้อ4ล้อตรงนี้ด้านขวานะฮะก็คือปุ่ม Diff Lock นะครับเอาไว้ฝ่าอุปสรรคเวลาที่ เราเจอทางหินแล้วล้อมันเอียงมันไม่มีกำลังส่งล้อมันไม่หมุนเวลาที่สัมผัสพื้นเราใช้ Diff Lock เลยช่วยได้นะครับ เบาะแคปนะครับเป็นหนังนะครับเรียบร้อยหมดพนักพิงตรงนี้ก็จะเป็นบุนุ่มห่มผ้ากำมะหยี่มาให้นะครับฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานก็ ครบครันนะครับ ระบบความปลอดภัยครบถ้วนนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่น่าใช้งานนะครับสำหรับท่านใดที่อยากเอาแคปไปใช้ลงไร่ลงนาถ้าเผื่อในอนาคตใช้ยาวๆเผื่อได้ใส่ของในไร่ก็เอา 4x4 ก็จบๆเหมือนกัน นะครับโอเคผมก็ถ้าท่านใดอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนเผื่อท่านอยากกำลังหาอยู่ว่าจะซื้อรุ่นไหนดีก็คอมเมนต์มาละกันเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีนึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องเซลต้นอีซูซุด้วยแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างได้เลยครับยินดีให้คำปรึกษาจะซื้อรถกับผมหรือไม่ซื้อรถกับผมไม่เป็นไรครับถ้าสงสัยตรงไหนหรือออกรถไปแล้วนะครับข้องใจตรงไหนก็ทักมาสอบถามได้ละกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ